สารประกอบ CBD ช่วยฟื้นฟูตับจากเหล้าเบียร์ ไขมันพอกตับ และการอักเสบที่เกิดขึ้นในเซลล์ตับ สารประกอบ CBD มีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่มีประสิทธิภาพสูง นั่นหมายความว่าการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายทุกจุด ทุกอวัยวะ CBD สามารถเข้าไปยับยั้งการอักเสบในข้อกระดูก การอักเสบในกล้ามเนื้อ การอักเสบในเซลล์สมอง เซลล์หลอดเลือด แม้กระทั่งการอักเสบในกระบวนการเกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งเป็นต้น นอกจาก CBD จะมีฤทธิ์เด่นๆด้านการต้านอักเสบแล้ว CBD ยังลดความอยากในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหล้าเบียร์ได้อีกด้วย สาร CBD ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ตับที่เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ลงได้ สาร CBD ช่วยลดการอักเสบของเซลล์สมองที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงได้ จากการศึกษาพบว่าปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์นั้นกำลังทำลายสุขภาพคนทั่วโลก โดยเฉพาะมะเร็งตับ ตับแข็ง และการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน ดังนั้นสารสกัด CBD จึงมีการศึกษารับรองในขั้นต้น ที่สามารถพัฒนาต่อยอด เพื่อนำมาใช้ดูแลสุขภาพฟื้นฟูร่างกายผู้ป่วยที่ติดสุราเรื้อรังได้ หรือแม้คนทั่วไปที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ และมีความอยากเลิกดื่ม ไหนๆแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ก็อยู่คู่สังคมไทยมานาน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคน ทั้งงานปาร์ตี้ งานเลี้ยง งานบุญ งานบวช งานแต่ง ต่างมีแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่รื่นรมย์ ทำไมเราไม่ใช้ CBD ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย และเพื่อสุขภาพของคนไทยด้วย